ไปเลยอีกสิบครั้ง แบ็คแฟตก็ดีใจแล้วนะ แบ็คแฟตอุ้ย จะมาเลยหรือเปล่าสำหรับเมงูมิครับ โอ้ ตัวละครด้วยนะ โอ้การ์ดนะครับ เฮีย เมงูมิเลย โอ้ my god ไอ้เชี่ย หลุดเรท โคตรแย่นะครับไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าการ์ดนะครับถ้าได้การ์ดตรงนะก็ดีเลยนะ ได้การ์ด เอส อาร์ ใบหนึ่งนะ โอ้มีวะโอเค การ์ดครับขอให้ตรงเถอะโอ้ เชี่ยครับมาแล้วครับการ์ดครับผม ดีมากการ์ดอันนี้นะ เชี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะได้การ์ด โอ้สุดยอดไปเลย ครับ อ่ะมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะไปแล้วนะครับ เอ็กแฟลตอีกสักรอบหนึ่งซิ โอ้แย่ละ แย่ละแย่ละ ครับ ชักจะแย่ละเอ้ยมาสามตัวโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้นะครับ ไอ้เหี้ยรอบนี้นะครับ ดวงดีจัด ครับ ดวงดีโคตรนะออกมาโคตรเยอะ เมงมิ โอ้โห รุ่นพี่อีรูปมากินะครับผมโอ้โห ให้ตายเถอะ ผิดทู่หรือเปล่าครับนี้ อ่ะ สองอันครับ ชักโมจริง ไปครับโอ้โหไม่กล้า ไม่ต้องเอากันเลยทีเดียวนะครับหลุดเลทแบบยับ ยับเบ้งนะครับ หลุดแบบไม่น่าให้อภัยนะครับหลุดแบบโคตรยับยับนะครับ โอ้โห ได้ เอ่อดีเหมือนกันนะแต่ว่าหลุดเยอะไปหน่อยนะ ต่อกันในที่ ไอที่สองนะครับผมนะ ว่าจะกดหมดเลยนะครับลองดูสิ ตึบ ตึบแบ็คแฟตหน่อย เอียงโอ้ยมาอีกแล้ว แบ็คแฟตอีกแล้ว เมงมิงอยกันหน่อยเฮ้ออ๋อใบแรกนะน่าจะเป็นการ์ดโอ้ยการ์ดสองโอเค อย่าไปข้ามนะ การ์ดมาแล้วโอ้ my god เย้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะผมยังไม่ได้อ่านเลยใบนั้นเพราะว่าไม่ไม่มี ปึ๊บ ขอให้การ์ดตรงแล้วกัน อ่ะอีกคาร์ดหนึ่ง ตรงนี้ข้ามเลยอีกคาร์ดหนึ่งขอให้ตรงแล้วกันโอ้ my god แย่ โอเคข้ามเลยที่เหลือ กดไป Breakfast โอ้เกลือนะครับแบบนี้เกลือแน่นอนนะครับ ปัดสายเวทยังไม่มีเลยนะ เกลือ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 โอ้มาตัวหนึ่งนะครับโอ้โห โอกดีจ้านะครับโอ้เมงูมินะ เมงูมินะครับต้องมาแล้วงั้นน่ะ เมงูมิหรือเปล่าครับต้องดูเสียงพูดนะมาแล้ว จงเป็นอิสระที่จะขยายตีความหรืออะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ออกแล้วนะครับผมโอ้โห จะมาเลยไงเมงูมิเรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้หมดเลยแล้วกันเผื่อจะได้การ์ดมาด้วยนะ โอ้โหออกแล้วนะครับ อ่ะไปเหลืออีกประมาณ สองครั้งนะ ครั้งเดียวนะน่าจะไม่พอแล้ว แบ็คแฟนหน่อยโอ้โหเหมือนเดิมเลยนะครับ รอบนี้น่าจะเกลือนะ ต้องลองดูโอ้มาอีกแล้วนะ เอ๊ะทำไมมันไม่เกลือเลยวะเอ้ยสองเลยนะ ขอการ์ดหน่อย โอ้โหการ์ดนี้ดีจัด support แม่งโคตรโหดอันนี้นะ อ่ะต่อไปต่อไป
でも多くの善人。
โฟกัสตรงโอ้โห เป็นครับโอ้โห โคตรสวยอะ เหลืออีกโลนึงนะ
俺の術式は
เฮ้ยเมลมิออกไม่ยากนะ <laughs> อ่ะโซนามาโยโซนามาโย อ่ะ โอเคนะครับก็มีการ์ดใหม่นะสองอัน เพิ่มเกตทำมาทายเพื่อนร่วมทีมนะสองเทิร์นนะเล่นกับโกโจแม่งโคตรโหดเลยนะการ์ดนี้ ก็จะมี คุณฟูเจเวสในตัวเองก็ได้มาตรงเลยนะ ตรงการ์ดเลยอ่ะกดไป รอบหนึ่ง แบล็กแฟตให้หน่อยเว้ย เอียงไม่แบล็กแฟตนะโอกาสที่จะเกลือมันเยอะจริงๆ โอ้โหโอ้โห my god my god มาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งนะ โอ้ไม่เกลือนะผมนะ โอโดนะครับ มีมากิ ครับ มาอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้นะครับ แบ็คแฟส เป้งโอ้โห ปัดสายเวทเฉยๆนะ ดูว่าต้องออกมา เกลือไอ้เหี้ยข้ามเลยนะครับถ้าเกลือเราจะข้ามเลยนะ ตัวสองนะก็ได้เหรอ ปึ๊บ แบล็กแฟตมาแล้ว เอลมิมาให้หน่อยจบในแค่โลเดียวพอ โอ้งานนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าการอะไร คุณอิจิจิ มีชีวิตยืนยาว เอกมารุเราตายดวนเดียว โอ้โห ถ้าการ์ดออกแบบลืมลำซัมเบอร์ไง โอ้อันนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวเรามาต่อเลยอ่ะโอเค เตทินะครับรอบนี้ไม่ออกนะออกแค่การ์ดนะ อ่ะต่อเลย เพียง แบล็กแฟตอีกรอบหนึ่งละกัน เมลมิมาหน่อยสิ การ์ดนะครับ โอ้โหไอ้ค่อนข้างแย่ว่ะ การ์ดอย่างเดียวเลยเหรอวะ โอ้โห เริ่มภารกิจนะครับทีเดียวก็เกลือแล้วเรา skip เลย ครับเหลืออีกรอบหนึ่ง หกหรือเปล่า ข้ามเลยนะครับเยี่ยมาก กดยับยับนะครับวันนี้ แกกาชางเดียวนะ แบล็กแฟตเปียงครับเยี่ยมาก ตัด โอ้โหโอ้โหโอ้เริ่มแย่แล้วเริ่มแย่แล้ว เริ่มแย่แล้ว เริ่มเหี้ยแล้วครับ ต่อเลย แบล็กแฟตเออ my god แย่แล้วแย่แล้วนะครับแย่แล้วนะครับ โอ้ my god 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 ข้ามเลยนะครับเยี่ยมาก อ่ะอีกสองรอบครับ หมดมันกี่โลวะ แป้ง เป็นไง โอ้มาเลยนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามครับ การ์ดไม่ออกนะแย่มาก จงเป็นอิสระที่จะขยาย ขยายอะไรไม่รู้อ่านอ่านไม่ทันนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ เมลมิก็มาอีกแล้วนะครับขออีกตัวหนึ่งอ่ะ หนึ่งดาวอ่ะเก่งหรือเปล่า ตัวหนึ่งขอให้เป็นเมลมินะครับ
俺も強くなる。
ตอนนี้ก็จะแข็งแกร่งจนแซงหน้านายให้ได้อ่า มาสองตัวนะครับ แต่เป็น เอ่อ ไม่วิ่งอีกตัวหนึ่งนะ สองตัวเลยนะ สีฟ้านะกับสี เอ่อ สีเหลืองนะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งอ่ะ ยังมีอีกรอบบอกว่า ทำไมของผมแม่งมันไม่ออกเลยวะ อ่า โอ้โห เหลือง เหลือง เหลืองล้วน เหลือง เหลือง กดออกเลยนะ โอ้โห ช่วงเวลาของผู้ใหญ่นะ ข้ามเลยนะ โอ้โห เหลืองล้วนนะ ไอ้เหี้ยนะครับ โอเค ต่อเลยครับ ดูสิรอบนี้จะเป็นไงบ้างนะครับ จะเกลือเหมือนคราวก่อนไหม อุ๊บ อือหือ มาใส่เวทอย่างเดียวอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่เกลือว่ะ โอ้โห สองเว้ย เชี่ย มาว่ะ เมงวิ มาได้แล้วนะครับ ปุ๊บ โอ้โห มาเลยว่ะ ไอ้เหี้ยรอบเดียว จบเลยว่ะ ตึง ทีนี้ก็ถ้าเป็นการ์ดคือจบแล้วนะครับ ก็จะเป็นต้องแม่งกดต่อละ
かけられるわ。
การ์ดให้ตรงนะครับ เพราะว่าตะกี้มีการ์ดอีกหนึ่งอันนะ เฮ้ย มีสองเหรอ โอ้โห เป็นไง เฮีย เฟกเอาเป็นเมลมี่อีกตัวไง โอ้โห โคตรตึง แล้วก็การ์ด โอ้โห การ์ดไม่ตรง กายโอกายเลยน้อง เดี๋ยวผมแคปแป๊บหนึ่ง อ่ะ ซูมกันต่อ แบ็คแฟดเลยน้อง โอ้ยเชี่ย เฮ้ย โชคดีอยู่นะ เอาว่ะ การ์ดสอง เป็นไงล่ะ อีกตัว โอ้โห การ์ดมาอีกแล้วนะครับ อื้อหือ โอ้โห แล้วการ์ดนี้ก็ดีไง เชี่ย แล้วเป็นไง การ์ด โอ้โห การ์ดกายภาพนะครับ โอ้โห นะครับ เป็นโฮโดนะ ก็ไม่แย่นะ อ่ะ เหี้ยอย่างโหดว่ะ นี่ถ้าเมงูมิมาอีกครั้งหนึ่งคือแบบ โอ้ my god อะ โอเค ได้อีกสองครั้งนะครับ Black Flash ให้หน่อย โอ้ย Black Flash อีกรอบว่ะ เหี้ยอะไรกันเนี่ย จะดวงดีเกินไปแล้ว หนึ่ง สอง สามดิ สี่ โอ้โห มีแค่นี้นะครับ เออ การ์ดมาหลากหลายนะครับ ก็ได้เล่นอยู่นะ มาแล้วนะครับ การ์ด โอ้ อันนี้ก็ดีนะ อันนี้การ์ด การ์ดดี การ์ดดี อีกอันหนึ่งขอให้เป็น โอ้ my god อันนี้แย่ว่ะ
俺の術式はサ
อืม อีกครั้งหนึ่ง โอเค Black Flash อีกแล้ว Black Flash ทุกรอบเลยว่ะ อันนี้แม่งโคตรดีอ่ะ หนึ่ง มาตัวแรก แล้วก็ แล้วก็ไม่มาอีกเลย ไอ้เหี้ย
残念ですが、
น่าเสียดายครับ จากนี้จะเป็นการทำงานล่วงเวลาแล้ว
ここからは時間外です。
ตานามินะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ อืม คุณอามาโย
俺の術式は。
อืม เละเทะนะครับ <laughs> ตอนนั้นโปรที่เท่าไหร่ไม่สำคัญแล้วนะครับตอนนี้ กดไปแม่งโคตรเยอะแล้วนะ อ่ะ ต่อเลย ครับ Breakfast เอียงเอียมาเลยโลแรก หนึ่ง สอง หนึ่ง โอ้เฉพาะ มามาเฉพาะการ์ดวะ ไอ้เหี้ยการ์ดล้วน ตัวไม่มี แห้ววะ เละนะครับ เละๆนะครับ โอ้ การ์ดดี ให้อภัยได้อยู่ ที่เหลือข้ามไปเลยนะ เดี๋ยวเวลานะครับ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง Black Flash ไหม แต่ถ้าไม่ Black Flash ที่เห็น โอ้ย Black Flash อีกแล้วว่ะ แต่ครั้งก่อนที่ไม่ Black Flash เลยของผมอะก็ได้ตัวดีอยู่นะ แบบมาแบบสี่ สาม สี่เลย หนึ่ง ที่เหลือ เออ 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 my god
まずは私らから一本取
มา เมกุมิ โอ้โห ออกแบบโคตรเยอะนะเว้ย ดี ดีแล้ว ดีแล้วครับ เก่งมาก ไอ้หนู ออกมาเยอะๆ โอเค
まずはわ
ที่แล้วข้ามนะ เพราะว่าไม่มีอะไรรุนแรงนะ อ่ะ กดไปอีกรอบนึง ที่สามนะ รอบที่สาม ไม่ Black Flash นะครับ เดี๋ยวจะดูนะ ว่ามีมาหรือเปล่า มันมี fake out อยู่นะ ต้องรอดู อ่ะ เห็นปะ มาแล้วนะ ยังมีอุตส่าห์ออกมาให้นะ การ์ด
かけられるわ。
โอเค คุณอามาโย ไป จะดูนะว่าเป็น อ่ะ การ์ดตรงนะ
覚えときな。
โอ้โบเตกินะโอเคจบนะครับ มีอีกรอบหนึ่งวะ หนึ่งโอ้โห ไม่ออกเลยนะข้ามไปเลย เยี่ย เหลืองล้วน ขอ Black Flash นะ เปียง ครั้งแรกก็ Black Flash เลยนะ มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเออไม่ก็นับแค่หนึ่งเป็นการ์ดนะ
覚えときな。
ขอการ์ด ใหม่หน่อย การ์ดใหม่หน่อยโอ้โอเคสวย เวลาพักของผู้ใหญ่ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าที่เหลือเรามีแล้ว เรารู้แล้วว่ามันจะออกอะไรนะดุนแค่ เอส อาร์ ก็พอ Black Flash ให้หน่อยไอ้หนุ่ม ไม่ Black Flash เว้ย เป็นไงเกลือนะครับ ข้ามเลย โอเคอีกรอบหนึ่ง อีกสองรอบได้อีกสองรอบ ยูจีวิ่งกันตาแตกอ่ะกูบอกเลย Black Force แล้ว ขอแบบ บุญตาหน่อยได้ไหมแบบออก เจ็ดมั่มแบบออกสิบอันอะไรเงี้ยออกแบบสิบอันเลยโอ้โหการ์ดสอง โอ้โหการ์ดนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ โอเคอีกอันหนึ่งอ่ะ ปาร์ตี้โมไฟอันนี้ผมไม่เคยเห็นวะ อ่ะข้ามเลย แบบอีกครั้งหนึ่ง Black ไม่ Black ข้ามเลยนะแย่มาก โอเคงั้นวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ